หลังจากเสร็จสิ้นการปราศัยบนเวทีพร้อมเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสภาคใต้ 45 คน จากจังหวัดนครศรีธรรมราช ตรัง กระบี่ ภูเก็ต ชุมพร นราธิวาส ปัตตานี สตูล ระนอง ยะลา พังงา สุราษฎร์ธานี และสงขลา ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย กล่าวถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย หลังพูดบนเวทีปราศัยว่าแคนดิเดตนายกของพรรคการเมืองมีได้ 3 คน ซึ่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพูดมาตลอดว่าจะส่งครบทั้ง 3 คน โดยหนึ่งในนั้นน่าจะเป็นอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ตนใช้สิทธิ์ส่วนบุคคล และในฐานะกองเชียร์ก็เชียร์แพทองธาร แต่เมื่อประกาศทั้ง 3 คน ตนก็ต้องเชียร์ทั้ง 3 คน ซึ่งพี่น้องชาวใต้ขานรับขนาดนี้ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็น่าจะรับไว้พิจารณา แต่ก็ต้องเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการบริหารพรรคซึ่งจะประกาศในภายหลังด้านแพทองธารกล่าวว่าขณะนี้พรรคยังไม่ได้ประกาศอย่างชัดเจน ซึ่งเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะหาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้อย่างเหมาะสมมากที่สุด ถ้ามีคนที่เหมาะสมกว่าตนก็น้อมรับ ส่วนตัวพร้อมทำงานกับพรรคซึ่งก็ต้องรอดูว่าประชาชนจะเมตตากับเรามากน้อยแค่ไหน ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนก็พร้อมทำงานกับพรรคเพื่อไทย และพร้อมทำงานให้กับประชาชนสุดความสามารถ ส่วนประกาศตัวอย่างชัดเจนคะแนนในภาคใต้จะตีตื้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีหรือไม่นั้น แพทองธารกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยขายนโยบายเราพูดจริงทำจริงสำหรับเวลาที่เหมาะสมในการประกาศแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอยู่ในช่วงเวลาใดนั้น เราพยายามหาตัวเลือกที่ดีที่สุดให้กับประชาชน ตัวอิงเองไม่ว่าจะเป็นหรือไม่เป็นก็ยังทำเต็มที่เหมือนเดิม ถ้าไม่เป็นก็ไม่โกรธเคือง ถ้าจะเป็นก็เป็นด้วยความเต็มใจก็มุ่งมั่นทำนโยบายเพื่อประชาชน ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของเรา ส่วนมั่นใจว่าพื้นที่ภาคใต้พรรคเพื่อไทยจะได้สสหรือไม่ แพทองธารกล่าวว่าแล้วแต่ประชาชน ชาวภาคใต้จะกรุณายืนยันว่าพรรคเพื่อไทยตั้งใจอย่างมากที่มาไม่รู้ว่าจะเลือกหรือไม่ แต่ตนก็ดีใจ อย่างไรก็ตามพลเอกประยุทธ์ในพื้นที่ภาคใต้ยังแรงอยู่ ดังนั้นนโยบายของพรรคเพื่อไทยจะสู้ได้หรือไม่ แพทองธารกล่าวว่าถ้าคนใต้เห็นว่านโยบายที่พรรคเพื่อไทยเสนอโดนใจพี่น้องลำบากมานาน เรานำความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเพราะประชาชนทุกข์มานานแล้ว